สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ดับเบิลยู เอ Channel ครับผม
ครับผมยินดีต้อนรับนะครับ
ผม
ยามเช้านะครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
มีนา
มีนาคมนะเรื่องงามยามดีวันนี้
นะครับ เรื่องงามยามดี ส่งมอบหลายคันเลยครับพี่เอ
ผ่อนรถ เยอะเลย แต่วันนี้คันนี้เป็นของใครครับน้องเอ
ใช่ครับ ครับผมคันนี้นะครับ วันนี้มีไฮไลท์อยู่คันหนึ่งนะครับ ซึ่งมันเป็นรุ่นที่ค่อนข้างหายากนะครับ ลูกค้ากำลังให้ความสนใจกันมากเลยกับเจ้า
หายากรุ่นหายากมาเท่าไหร่ สีหายากด้วย
ถูกต้องครับผม ตอนนี้มาในสีแดงนะครับ สีแดงใหม่ของเราเลยที่อยู่ใน All New Isuzu Mu X ใหม่ของเรานะครับ
ครับผม
ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นรุ่น สามจุดศูนย์ Ultimate นะครับ เกียร์ออโต้ในรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ
ขับเคลื่อนสี่ล้อถ้ากับว่าเป็น
ขับเคลื่อนสี่ล้อเลยครับ ตัวท็อปสุด
ท็อปสุดนะท็อปสุดในรุ่นเป็นพี่ใหญ่ในรุ่นเลยดีกว่า
ตัวท็อปสุด ใช่ครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่เอ
ล้านห้าแสนเราก็ยังถูกกว่าหลายๆแบรนด์
ถูกต้องเราเป็นรถที่ในรุ่นระดับเดียวกันนะครับ
อ่า
เราราคาคุ้มค่าที่สุดนะครับ ออปชั่นเยอะที่สุดแล้วนะครับ ในตลาด พีพี
จะบอกว่า
บ้านเรา
คือ จากคลิปที่แล้วที่เราบอกว่าตัว
ครับ ครับ
Elegant ดูภายนอก
ครับ
ก็แทบจะไม่ต่างอะไรกับตัว Ultimate แต่วันนี้เราจะมาดูในส่วนของ
ใช่ครับ
สามจุดศูนย์ Ultimate ขับเคลื่อนสี่ล้อ
ครับ ครับ
มีอะไรบ้างครับน้องเอ เดี๋ยวเรา มาเจาะลึกกันดีกว่า
ได้ครับ ตอนนี้ก็เลยอย่างที่บอกว่าคันนี้พิเศษอย่างหนึ่งด้วยนะครับ คันนี้เตรียมส่งมอบลูกค้าแต่งแบบออฟโรดเลยนะครับ เน้นสายอเมริกันดุๆเลยครับผม
คือ อ่า
ถ้าสังเกต
ลุยด้วยนะออกลุย
ถ้าสังเกตจากล้อนะฮะ สังเกตจากล้อนะครับ แล้วก็มี wrap สติกเกอร์หลังคาดำนะครับ wrap หลังคาสปอยเลอร์ดำด้วยนะครับผม
อ่า
ต้องบอกเลย
ล้อนี่
ครับ
ได้ข่าวว่าชุดนี้
เหยียบแสนครับ
เหยียบแสนใช่ไหมเหยียบแสน
ใช่ครับล้อนี้เหยียบแสนนะฮะ นะครับผม
ชุดนี้ก็เป็น แม็กฟูเอล
ใช่เป็นแม็กฟูเอล
แล้วก็ยางเป็น บี เอฟ
ใช่ยาง บี เอฟนะครับ
อ่า
ตัวนี้ยาง บี เอฟ สองเจ็ดห้าห้าห้า ขอบ ยี่สิบ นะครับผม
ถ้าสนใจแบบนี้ติดต่อน้องเอได้ใช่ไหม
ถ้าสนใจแบบนี้ติดต่อโปรโมชั่นผ่านทางผมได้เลยนะครับผมเราจัดให้อยากแต่งแบบไหนบอกได้
อ่าโอเคงั้น
จะแนวออฟโรดแนวซิ่งนะครับ หล่อ clean clean สาย วี ไอ พี เราจัดให้ได้หมด
อ่า
หรือรถเดิมๆนะครับ
จัดได้หมด
จัดมาเลยครับ เดี๋ยวเราจัดให้
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะดู
ครับ
ภายนอกก่อนหรือว่าจะดูภายในก่อนครับน้องเอ
เดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันก่อนว่าเจ้าตัว สามจุดศูนย์ Ultimate ขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ออโต้ตัวนี้มันมีอะไรบ้าง
อ่ะ
นะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนเลยว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะได้เห็นรถ Mu-X มาบ้างสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมอยากให้ดูเจ้าตัวนี้เป็นแนวทางในการตกแต่ง
อ่า
นะครับ ผมว่า
สำหรับคนที่ชอบอ่ารถเอส
ครับ
ยู วี สไตล์ออฟโรดอ่า
ใช่ครับ นะครับว่าแต่งแล้ว มันสวยงามแบบไหนนะครับ การใช้งานจริงเป็นยังไง
อ่า
นะครับผมแต่ว่าเรื่องของการ feeling ในการขับขี่อย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องรอจากทางลูกค้ารีวิวกลับมาอีกทีหนึ่ง
อีกที ได้เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ลูกค้ามารับรถด้วยนะฮะได้ข่าวว่าลูกค้านัดไว้
นะครับ ใช่ครับผม
สิบโมง
ใช่ครับ
ตอนนี้เก้าโมงครึ่งแล้วเดี๋ยวเรามีเวลารีวิวรถคันนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม ครับผมไปครับ ครับผมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าตัว สามจุดศูนย์ Ultimate Gear Auto ในตัวขับเคลื่อนสี่ล้อตัวนี้ครับผมมันพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆยังไงนะครับ เพราะว่าต้องบอกก่อนเลยว่ารถรุ่นนี้เป็นรถรุ่นที่ ส่งมอบได้ค่อนข้างน้อย เพราะว่า มีรายการผลิตค่อนข้างจำกัดนะครับเพราะว่าบางรุ่นบางสีบางเดือนลูกค้าต้องรอกันถึง
คือ
สองถึงสาม เดือนเลยนะครับผม
เป็นเป็นรุ่นที่ต้องรอการผลิตที่นานแล้วก็เป็นรุ่นที่หลายๆคนอยากได้ด้วยนะครับ
ครับ ใช่ครับผมแต่ว่าต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเกิดสนใจยังไงไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวเราจัดหารถให้นะครับเพียงแค่สอบถามกันเข้ามาแค่นั้นเองเดี๋ยวเราพามาดูหน้ารถกันตัวนี้เป็นมากับสีแดงนะครับสีแดง Etna Red นะครับผมตัวนี้ก็
คือตัวนี้เป็นสีใหม่ที่เพิ่งเข้ามา
สีใหม่ นะครับสีแดงตัวนี้จะมีอยู่ในรุ่นตั้งแต่รุ่น Elegant นะครับ Ultimate นะครับสองรุ่นนี้นะครับ
มีแค่สองรุ่นด้วยรุ่นอื่นจะไม่มีสีนี้ด้วย
ใช่ ไม่มีในเกรดในเกรด Elegant กับตัวเกรด Ultimate จะมีทั้งหมดหกสีก็คือสีแดงก็จะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่มีจำหน่ายทีนี้หน้าตาของมัน
อ่า
หลายๆคนเคยเห็นแล้วนะครับหน้าตาของมันแทบจะไม่ได้แตกต่างกับเจ้าตัวตั้งแต่เกรดเริ่มต้นเลยก็คือพวกตัวอย่างตัว Luxury นะครับซึ่งกระจังหน้าหรือไฟหน้าต่างๆนะครับก็จะเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าตั้งแต่ในรุ่น Elegant ขึ้นมามันก็จะมีเซ็นเซอร์ที่จะมาหน้าสี่
เซ็นเซอร์หน้านะครับ
จุดหลัง สี่ จุดนะครับเจ้าตัว Ultimate ตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงเพราะมันเป็นตัวท็อปอยู่แล้วฟังก์ชันมันมาครบครันอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ไฮไลท์ ตัวอย่างฟิล์มตัวนี้คันนี้นะครับคันนี้เขาแต่งแบบเน้นดำแดงฟิล์มถ้าลูกค้าจะเลือกเป็นบานหน้าหกสิบรอบคันแปดสิบตัวนี้เป็นฟิล์มฟิล์มเซรามิกของ Ultimate นะครับในรุ่น Nano Ceramic Nano Ceramic นะครับรับประกันให้ถึงสิบปีเลยนะครับผม
คือนานมากยาวนานมากสิบปีการันตีเลย
นานมาก นะครับรับประกันให้ถึงสิบปีเลยแล้วต้องบอกกันเลยว่าข้างในเนี่ยมองออกมามันใสมากแต่ว่ามองข้างนอกเข้าไปเห็นไหมครับมันจะมันจะค่อนข้าง private เลยเป็นส่วนตัวเลย
แต่ค่อนข้างเป็นอ่ารู้สึกมีความ private ความเป็นส่วนตัวนิดนึงสำหรับฟิล์มอันนี้คือบาน่าหกสิบนะ
ใช่ครับ ใช่ครับขับไม่ยากนะครับตัวนี้เราเลือกของดีๆให้ลูกค้าทุกคันนะครับ
หกสิบ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าข้างในเราตอนเราถ่ายข้างในจะรู้ว่ามองออกมาแล้วมันมันเคลียร์
ใช่ครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่ลูกค้าแต่งกันล้อกันมานะครับทีนี้ผมอยากจะมาให้ดูตรงนี้นิดนึงครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตากล้องเข้ามานิดนึงครับ คือหลายๆคนบอกว่าถ้าเปลี่ยนเป็นไซส์ยางขนาด สองเจ็ดห้า ห้าห้า แล้วเป็นขอบ ยี่สิบ ตัวเนี้ยเวลาเลี้ยวจะติดไหมอันนี้ผมลองแล้วไม่ติดนะครับเห็นไหม
อันนี้คือไซส์ไซส์เท่าไหร่นะเอ
นะครับ เลี้ยวไม่ติดนะครับแต่ว่าโอเคถ้าคุณไปใช้งานสมบุกสมบันเวลาแบบมันจ้ำคอถนนหรือว่า ทางที่มันต้องการใช้ ช่วงเขย่งของล้อครับ ทีนี้ลูกค้าเนี่ยแจ้งว่าเดี๋ยวเวลาไปใช้งานจริงๆเนี่ยเขาอาจจะต้องไปทำเรื่องของเปลี่ยนโช้คแล้วก็อาจจะยกรถขึ้นนิดนึง
อาจจะยกขึ้นอีกนิ้วหรือสองนิ้ว
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าเพื่อเพื่อให้มันเป็นสายออฟโรดตัวจริง
อ่า
นะครับเวลาลุยหรือไป ท่องเที่ยวอะไรเงี้ยมันจะใช้งานได้เต็มสมรรถนะกว่านี้นะครับแต่ทีเนี้ยต้องบอกก่อนเลยว่าแค่นี้ก็สุดมากๆแล้วต้องบอกเลยล้อกับยางชุดนี้ประมาณ
อ่า
เก้าหมื่น บาทนะฮะ
คือเอาง่ายๆล้อชุดนี้ก็เหยียบแสน
เหยียบแสน ใช่ครับแม็กประมาณ ห้าหมื่น นะครับ ล้อยางตัวนี้ประมาณ สี่หมื่น นะครับผมแต่ถามว่าเราพิเศษกว่าที่เรารับ turn ราคาแม็กดีมากๆต้องบอกก่อนเลยถ้าใครสนใจโปรโมชั่นนะครับสอบถามผมเข้ามาได้นะครับ
สอบถามมาหลังไมค์ได้ว่าเธอราคาแม็กยี่สิบเท่าไหร่นะ
ใช่ครับผมครับเพราะว่าหลายๆคนก็มีการแต่งหลายๆแนวออกไปนะครับทีนี้ยางตัวนี้เป็นยาง บี เอฟ นะครับอเมริกาแท้ๆเลยนะครับยาง บี เอฟ อเมริกาแท้ๆตัวนี้ไซส์จะเป็น สองเจ็ดห้า ห้าห้า ขอบ ยี่สิบ นะครับจับคู่กับ Max Fuel ก็เป็นอเมริกันเช่นกันนะครับนี่มาลูกค้าสายอเมริกันเลย นะครับไม่ต้องกลัวเรื่องการลุยแล้วก็ บี เอฟ เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องของความทนทานแล้วก็การลุยเต็มสมรรถนะนะครับในการใช้งาน นะครับผม
โอเคแล้วทีนี้ด้านนอกนอกจากแม็กยางแล้วก็คือมี
ด้านนอก ใช่มี wrap หลังคาดำด้วยครับ
แรปหลังคาดำอ่าเดี๋ยวน้องเอรบกวนเปิดประตูให้พี่นิดนึง เดี๋ยวพี่ต้องอาจจะต้องปีนหน่อยจะได้เห็น ครับ สำหรับคันนี้ก็มี
อ่านะครับมี wrap หลังคาดำนะครับ
แรปหลังคาดำมาให้นะครับ
คันนี้ลูกค้าเลือก wrap เฉพาะหลังคากับสปอยเลอร์
หลังคากับสปอยเลอร์อะไรอย่างนี้
ครับ
ต้องแจ้งไหมแจ้งสีลูกค้าไหม
คันนี้เดี๋ยวมีแจ้งจดให้ลูกค้าครับ
แจ้งจากลูกค้าเป็นดำแดงเนาะโอเค
เป็นดำแดงครับ เป็นดำแดงให้ลูกค้าครับลูกค้า request มา
มา สำหรับภายนอกมีอะไรอีกครับ
นะครับภายนอกเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันมา จริงๆรุ่น รุ่นของเขานะครับ รุ่นของเขาเนี่ยมันก็จะ เหมือนเกรด Ultimate ทุกรุ่นเลยนะครับแต่จะพิเศษตรงที่ว่า โฟร์ wheel เนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ โฟร์ wheel ได้อยู่ด้านหลัง นะครับแล้วก็พิเศษนี่ซื้อรถกับ Isuzu Metro นะครับ
อ่าทุกคันจะมีแบบนี้หมด
ใช่ทุกคันจะมีแบบนี้หมด
อ่าไปหาซื้อตามท้องตลาดไม่มีนะครับอย่าไปแกะเล่นนะ
ไม่ดีครับไม่มีอันนี้ปลุกเสกด้วยนะฮะ
ปลุกเสก
ใช่ครับขับขี่ปลอดภัยเฮงๆรวยๆทุกคันแน่นอน
จ้า
นะครับผมนี่มาดูนี่ wrap wrap สปอยเลอร์ด้านหลังนะครับก็เป็นแนวทางไปอีกแบบหนึ่ง
อ่ารับสปอยเลอร์ดำปกติสปอยเลอร์จะเป็นสีเดียวกับสีเดียวกับตัวรถเนาะ
ใช่ครับ
อ่ารับสปอยเลอร์ดำ โอเคแล้วทีนี้มา ไปดูภายในกัน
นะครับเดี๋ยวไปดูภายในการสิ่งที่แตกต่างนะครับกับพวกรุ่น Ultimate นะครับผมครับผมก็เดี๋ยวเราพามาดูด้านในนะครับ เจ้าตัวนี้เป็นรุ่นเกรด Ultimate แต่ว่าเป็นตัวรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับพี่เอทีเนี้ยผมจะพามาเจาะตัวลึกตรงที่ สิ่งที่แตกต่างระหว่างเกรด Ultimate ในเครื่อง สามจุดศูนย์ ขับเคลื่อนสองล้อกับขับเคลื่อนสี่ล้อทีนี้เจ้าตัวนี้มันขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ย เราวัสดุอื่นๆหรือว่า ฟังก์ชันอื่นๆนะครับผมไม่ขอลงลึกเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีคลิปที่ถ่าย
คลิปที่ตามมาเกี่ยวกับฟังก์ชันต่างๆอ่า
ใช่ครับผมที่เป็นอยู่ในรุ่นเกรด Ultimate นะครับทีนี้ในส่วนของตัวนี้ที่เป็นพิเศษอ่ะอยากให้ดูตัวนี้ครับคือราคาเครื่องขับเคลื่อนสองล้อกับสี่ล้อมันจะแตกต่างกันอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท นะครับตัวนี้ราคาหนึ่งห้าเจ็ดเก้านะครับ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ตัวขับเคลื่อนสองล้อราคา หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ต่างกันอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทจะแตกต่างกันแค่ระบบขับเคลื่อนเท่านั้น นะครับ
คือจะเพิ่มในส่วนของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเข้ามา
ใช่ครับผมทีนี้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับปุ่มตัวนี้เป็นปุ่ม Terrain Command นะครับสามารถปรับเปลี่ยนในการขับขี่ได้สามโหมดนะครับโหมดแรกเป็นโหมด
อ่าฮะ
ทู เอช ทู เอช ก็คือขับเคลื่อนสองล้อความเร็วสูงนะครับ อ่า โฟร์ เอส นะครับ โฟร์ เอส ก็เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อความเร็วสูงนะครับ เหมาะสำหรับ รถที่ใช้ความเร็วนะครับ และต้องการการยึดเกาะถนนที่ดีขึ้นนะครับ อย่างเช่น สมมุติเวลาคุณขับขี่ไปในที่ปกติถนนปกติแล้วฝนตก
ฝนตกหรือเป็นถนนทางฝุ่นถนนลูกรังอ่า
นะครับหรือถนน ถูกต้องนะครับ เราสามารถ บิดสวิตช์เพื่อมาใช้ในโหมดของตัว โฟร์ High ได้เลย
คือตัวนี้ก็คือขับขับไปหมุนใช้ได้เลย
ใช่ครับ หมุนใช้ระบบ โฟร์ High ได้เลยนะครับจากปกติที่เราเป็นระบบ
อ่า
ทู High นะฮะ
อ่า
ทีนี้เวลาเราปรับเปลี่ยนเป็น โฟร์ High เนี่ย มันจะมีสัญลักษณ์กระพริบ
อ่ากระพริบที่หน้าจอ
นะกระพริบที่หน้าจอนะครับ สีเขียวเห็นไหมฮะ
อ่าเนี่ย
ทีนี้ถ้ารถมัน ถ่ายระบบเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อความเร็วสูงได้แล้ว ไฟจะนิ่งหยุดนิ่งนะครับ ไม่กระพริบ
ก็คือเป็นสีแต่ไปขึ้นเป็นสีเขียวค้างอ่า
ถูกต้องนะครับ ตอนนี้ที่มันกระพริบอยู่เพราะรถเราไม่ได้ใช้ความเร็วในการออกตัวออกไป
ก็คือรถจอดอยู่กับที่อยู่ตอนนี้
ใช่เดี๋ยวพอผมถ้าผมขับเคลื่อนออกตัวออกไปปุ๊บ เดี๋ยวรถมันจะ
ตัดระบบเข้าไปเอง
ตัดระบบเข้าไปเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อความเร็วสูงให้นะ
อ่า
โอเค
ครับ ทีนี้เดี๋ยวพวก ระบบเจาะลึกเดี๋ยวยังไงเรามีถ่ายคลิปไว้ลงให้เรื่อยๆแล้วกัน
ใช่ก็คือแล้วก็ขวาสุด
ขาสุดตัวนี้
ก็จะเป็น
เป็น สี่ แอล นะครับหรือโฟร์
สี่แอล
โฟร์ Low
ก็คือไว้วิ่งแบบทางลุยที่ไม่ต้องใช้ความเร็วสูงแต่ต้องใช้กำลังเครื่องที่เยอะ
ถูกต้องอย่างเช่นไปลุยแบบ
ปีนเขา
ปีนเขา
ไปขึ้นอ่า
ลงห้วยอย่างเงี้ยคือปีนเขาลงห้วยติดลมถนนลูกรังถนนดินทรายนะครับถนนเป็นดินโคลนนะครับเวลาเราใช้เนี่ยเราต้องหยุดรถก่อนแล้วเรากดปุ่ม
อ่า อ่า
Terrain Command ลงไปแล้วเราก็บิดมาที่
ลงไป แล้วก็บิด อ่า
สี่ แอล นะครับหรือ โฟร์ Low ตรงนี้ นะครับก็เป็นระบบก็จะตัดเป็นชันใช้ ขับเคลื่อนสี่ล้อความเร็วต่ำ
สี่ล้อ ความเร็วต่ำซึ่งใช้กำลังขับในส่วนของที่ยางเยอะขึ้นที่ล้อเพลาล้อเยอะขึ้น
ใช่ ถูกต้องและที่พิเศษคือไอ้คันเนี้ย คันนี้เนี่ยมันพิเศษตรงที่ว่าครับเราเปลี่ยนล้อมาด้วย
อ่า
นะครับจับคู่กับล้อ B ยาง บี เอฟ นะครับมากับล้อ Fuel ทีเนี้ยสบายใจได้เวลาลุย
ไม่ต้องห่วงว่าจะไปลื่นฟรีปิ้นอยู่กลางทางไม่ต้องห่วงอ่า
สบายสบายแน่นอน ไม่มีทางนะครับตรงนี้แต่ทีนี้ทั้งนั้นลูกค้าก็ต้องเลือกโหมดในการขับขี่ให้ตรงกับสภาวะถนนที่เราเจอด้วยนะครับถนนเรียบอ่ะคุณก็ใช้อ่าระบบการขับเคลื่อนสองล้อความเร็วสูงถ้าเจอถนนเรียบแล้วฝนตกหน่อยหรือต้องการการยึดเกาะถนนที่ดีคุณก็ไปใช้สี่ล้อความเร็วสูงได้นะครับแต่การปรับไปที่ความเร็วตัว
อ่า อ่า
ความเร็วในการใช้งานณขณะนั้นถ้าคุณปรับจากขับเคลื่อนสองล้อความเร็วสูงไปขับเคลื่อนสี่ล้อความเร็วสูงคุณปรับได้ความเร็วในของตัวรถจะต้องไม่เกินร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงจะปรับได้นะครับ
คือถ้าขับเกินร้อยก็แนะนำว่าให้ถอนคันเร่งลงมาให้เหลือสักประมาณเก้าสิบแปดสิบ
ใช่ก็คือเอาง่ายๆตัว ตัว สอง เอช ไป สี่ เอช ความเร็วไม่เกินร้อย
อ่า
นะครับสามารถหมุนได้เลย
หมุนได้เลยถ้าเกินร้อยปั๊บระบบจะล็อกร้อง
ใช่ครับแต่จาก
อ่า
สี่ เอช มา สี่ แอล คุณต้องหยุดรถและค่อยบิด
อ่าต้องหยุดรถจอดรถเป็นเกียร์เกียร์พีไหม
ใช่ ไม่จำเป็น
ไม่ต้องเป็นแค่รถหยุดนิ่ง
ใช่ครับไม่จำเป็น
อ่าให้รถหยุดนิ่งแล้วก็หมุนไปเป็นกดแล้วหมุนไปเป็น
ใช่ครับ
สี่ แอล
ใช่ครับถูกต้อง
โอเค
นะครับทีนี้อ่ามาดูอีกโหมดหนึ่งที่มันมีพิเศษมานะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้มีระบบ Rough Terrain นะครับ ระบบ Rough Terrain ก็คือเป็นระบบที่คุณไม่ว่าคุณจะใช้ขับเคลื่อนสองล้อหรือขับเคลื่อนสี่ล้อคุณก็สามารถใช้โหมดนี้ได้ โหมดนี้มันจะทำให้ล้อเนี่ย ทำงานคู่กับ เอ บี เอส นะครับ ทำงานคู่กับ เอ บี เอส แล้วก็พวกระบบตัว traction control ต่างๆนะครับ ตัว Rough Terrain ตัวนี้มันก็จะทำให้ล้อเนี่ยสามารถ ปีนป่ายได้ดีขึ้นนะครับ หลักๆคือมาจาก เอ บี เอส ในการยึดจับ
อืม
ใช้ในส่วนของดิสเบรกในการจับล้อในการถ่ายกำลังในการตะกุยขึ้น
คือเพื่อไม่ให้ล้อหมุนฟรีข้างใดข้างหนึ่งเป็นการถ่ายกำลังของล้อให้ไป
ช่วยถูกต้อง
ล้อเท่ากัน
ถูกต้องเวลาเราเจอทางที่มันขรุขระอะไรอย่างเงี้ยเจ้าตัวเนี้ยมันจะช่วยให้ล้อมันตะกุยได้ดีเอาง่ายๆนะครับ
อืม
เพื่อพูดให้เห็นภาพ แต่เดี๋ยวยังไงถ้าเรามีเวลาคลิปหน้า เดี๋ยวเราจะไปสาธิตแต่ละวิธีของตัวฟังก์ชันของตัวรถ Isuzu Mu X
อ่าหรือไม่ถ้าเกิดเรามีโอกาสได้ไปที่
ให้ ครับ
สนาม test drive ของอีซูซุที่เป็นสนามสี่คูณสี่
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราจะถ่ายมาดูให้กันแบบจะๆอ่า
ใช่ครับผมถูกต้องนะครับ ทีนี้ผมก็ขอฝากเจ้าตัว Mu X นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้นะครับ ตัวนี้มาในรุ่นของตัวท็อปนะครับ เกรดอ่า Ultimate นะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวยังไงก็ถ้ามีคลิปหน้าอะไรยังไง เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะเอาคอนเทนต์ดีๆอะไรมาให้ลูกค้านะครับไปเดี๋ยวเราไปจบที่หน้ารถกันดีกว่า
โอเคครับ
ครับผม
อ่ะก็จบกันไปสำหรับในส่วนของฟัง
ครับ
รูปลักษณ์ภายนอกแล้วก็ฟังก์ชันภายในสำหรับตัว
ครับ
มิว เอ็กซ์ สามจุดศูนย์
ใช่ครับ
ขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้นะครับผม
ใช่ครับผมก็วันนี้ก็อย่างที่บอกเราไม่ได้มารีวิวเจาะลึกในแต่ละรุ่นนะครับแล้วก็ไม่ได้เน้นเรื่องของฟังก์ชันว่าในตัวนี้มันมีอะไรบ้าง
ใช่ครับผม
แต่เพียงแต่ว่าเรามันอยู่ในเกรด Ultimate ถ้าอะไรยังไงเรามีเวลาเดี๋ยวเราจะมีทำคลิปคอนเทนต์
ใช่ครับผม
ต่างๆนะครับ เพื่อลงเจาะลึกอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้อยากให้ดูเป็นแนวทางนะครับจากเจ้าตัว All New Isuzu Mu X นะครับในเครื่อง สามจุดศูนย์ เกรด Ultimate นะครับเกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อตัวนี้
ครับผม
ตัวนี้ทวนที่ราคานะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม
อ่า
มีการรุ่นการจำหน่าย
อ่ะ
หก สีนะครับ ในตัวนี้คือสีแดง สีน้ำตาลนะครับ สีดำ
ครับผม
สีขาวมุกเพิ่มหนึ่งหมื่นสองพัน
ครับผม
บาทนะครับ มีสีเงินแล้วก็สีเทาดำ
ทั้งหมดหกสีนะครับในรุ่นอ่าเกรด Ultimate นะครับผม
ทั้งหมดหกสี ใช่ครับ ใช่ครับผม
อ่า
ตัวนี้ก็
แล้วก็ยังไงก็เดี๋ยวสำหรับใครที่สนใจนะครับโปรโมชั่นดีๆแคมเปญเด็ดๆนะครับเดี๋ยวผมกับน้องเอนะครับจะลงช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับผมในท้ายคลิป
ครับ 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 ใช่ครับ
นะครับแต่ส่วนคลิปนี้เนี่ยจะพิเศษนิดนึงคือว่าเดี๋ยวเราจะมี อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ส่งท้ายคลิปกับการส่งมอบรถคันนี้ให้กับลูกค้าด้วยอ่าจะอยู่ในช่วงท้ายๆนะครับ
ครับผม ใช่ครับ ตอนนี้ก็อย่างที่บอกมาดูเป็นแนวทางเนาะ
ครับผม
นะครับ แนวทางแต่งแบบแนวออฟโรดนะครับ กับ Isuzu Mu X ตัวท็อปสุดของเราเป็นยังไงนะครับ
อ่า
ก็วันนี้ในคลิปนี้ก็ได้เห็นแนวทางกันไปบ้างแล้ว
ใช่ครับผม
ถ้ายังไงใครมีแนวทางการแต่งแบบไหนแชร์กันได้นะครับในคอมเมนต์
แชร์กันได้แชร์กันได้
นะครับ แล้วก็ใครสนใจโปรโมชั่น Isuzu นะครับ สอบถามข้อมูลต่างๆนะครับ หรืออยากให้เราทำคลิปอะไรออกมานะครับ
อ่า
สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลย
ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับน้องเอฝากช่องทางการติดต่อน้องเอไว้หน่อย
นะครับ ใช่ครับผมได้ครับผมเอนะครับ ที่ปรึกษาการขายจาก Isuzu Metro งามวงศ์วานนะครับ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า นะครับ หรือในเพจโปรโมชั่นเซลเออีซูซุนะครับนะครับเบอร์แล้วก็ต่อด้วยเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า เหมือนกัน
อ่า
นะครับผมหรือในในสาขาเราก็จะมี YouTube Channel นะครับ อีซูซุเมโทรงามวงศ์วานก็สามารถติดตามพวกผมได้
ได้ครับผม
นะครับและที่สำคัญ
นะ
Double A Channel
ดับเบิล Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องของเราไว้ด้วยนะครับ
นะครับช่องนี้ ใช่ครับ
เพื่อติดตามความรู้
ครับ
ดีๆเกี่ยวกับการใช้รถ หรือว่าเป็นการรีวิวรถในรุ่นต่างๆนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดสนใจยังไงเนี่ย
ครับ
อยากได้คลิปตัวไหนเพิ่มเติมรุ่นไหนเพิ่มเติม
ครับ
คอมเมนต์ทิ้งไว้ เดี๋ยวเราจัดทำมาให้ดูกันเลย
ครับ ได้เลยครับพี่เอครับผม
นะฮะ สำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเตรียมตัวไปส่งมอบก่อนสวัสดีครับผม